ทำมามัดเดี๋ยวก็เอาไหมโอเคนะ
อืม
บ๊ายบาย
กดอย่าเพิ่งเอานิ้วเข้าไก่ปืนเอาออกก่อนเออแล้วก็เล็งก่อนเขายิง อืม
แต่ว่าเป็นปลาเร็ว
นี่จะเป็นปืนยิงแบบว่าตายไหม
นี่ถ้าปืนห้อยจริงยิงตายเลยแหละ
อืม
ถ้าปืนห้องปลอมเป็นเขาแรงเป็น ตายแล้วว่าแจ๊บ
เอายิง
เยอะเยอะ
ตกลงน้องจะฆ่าป๊าป๊าใช่ไหม กดไอ้สุดเลย
จ้า
เอาจับปืนมันพื้จับปืนมันพื้ ไหนจับมันพื้
เราไม่ได้แตกงานเลย มากิน ฟังฟัง
เอาเรื่องดีๆนะ ยิงต่ำแล้วเปล่าอยู่ต่ำตรงนี้ เฮ้ยจะ